ดื่มกาแฟยามเช้านะครับนั่งดู position ที่เราเปิดอยู่เนาะในฝั่ง Bitcoin เนี่ยก็วิ่งอยู่ในกรอบ สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อย นะครับจนถึงแนวต้าน สองหมื่นห้าพันสามร้อย เนี่ยมาระยะหนึ่งแล้วเนาะแล้วก็ดูเหมือนเมื่อวานเนี่ยมีแรงซื้อนะครับที่ค่อนข้างแรงเลยนะทำให้โอกาสในการเบรกแนวต้านที่เป็นแนวต้านจิตวิทยาเนี่ยมีค่อนข้างเยอะเลยนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันในสามมุมมองนะมีอะไรกันบ้างคลิปนี้เราไปดูกันครับ การลงทุนในตลาดคริปโตเคอเรนซีนะครับมีความเสี่ยงสูงเพื่อนๆต้องศึกษาหาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนกันนะครับเราในคลิปนี้เราไม่ได้มีเจตนาที่จะแนะนำการลงทุนนะครับแต่เป็นการ sharing ความรู้นะและก็พูดถึงพอร์ตตัวอย่างนะครับเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยนำความรู้ไปต่อยอดกันได้ครับและเพื่อนๆนะครับที่ยังไม่มีเขาของ okx นะสามารถ register ผ่านลิงก์ของลองทุนด้านล่างเลยนะครับก็จะมีไฟล์ Excel พิเศษเนาะที่ช่วยในเรื่องการจัดการเงินนะครับในการเทรดด้วยตัวเองแล้วก็การใช้งาน Copy Trade นะครับให้เพื่อนดาวน์โหลดนะครับซึ่งการจัดการเงินเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะฮะนอกจากนั้นเนี่ยเรามีห้องพิเศษนะครับที่เพื่อนสามารถเข้าไปพูดคุยนะครับตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะในเรื่องการเทรดนะครับชื่อว่ามือใหม่หัดเทรดคริปโตนะครับใน Discord เนาะซึ่งตัวผมเองเนี่ยจะเข้าไปสอนเพื่อนๆนะครับอาทิตย์ละหนึ่งวันนะครับวันละหนึ่งชั่วโมงนะถ้ามีคำถามอะไรก็สามารถพิมพ์ถามในนั้นได้เลยนะครับหรือว่าเปิดไมค์ถามกันได้เลยนอกจากนั้นเนี่ยเรายังมีกลุ่มไลน์เป็นแชทนะครับแล้วก็ในฝั่ง Discord นะที่เพื่อนสามารถเข้าไปพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนเกี่ยวกับเรื่องการวิเคราะห์กราฟทางด้านคริปโตนะครับและการวิเคราะห์ Master Trader ด้วยเพื่อนๆสนใจก็คลิกลิงก์จอยไปพูดคุยได้เลยครับก่อนที่เราจะเริ่มกันในฝั่งของ Pattern Graph นะครับอยากจะมาอัปเดตตลาดภาพรวมนะครับให้เพื่อนๆเห็นนิดนึงนะว่าตอนนี้ในฝั่งของดาวโจนส์ Bitcoin นะครับทองคำเนี่ยเมื่อวานเป็นไงบ้างนะครับดาวโจนส์ก่อนเลยแล้วกันนะเมื่อวานเนี่ยมีการปรับตัวลงมาจ่อแนวรับนะ แล้วก็ยังไม่ยอมหลุดสักทีนะครับถ้าเกิดหลุดลงมาเนี่ยโอกาสที่ดอลลาร์จะกลับมาแข็งโอกาสที่จะทำให้ทรัพย์สินทางเลือกต่างๆเนี่ยร่วงตามเนี่ยก็มีค่อนข้างเยอะเลยนะครับซึ่งตรงนี้ อาร์ เอส ไอ ก็ฉีกมาแล้วนะฉีกมาแล้วนะครับก็คือเหมือนลงนำหน้ามาก่อนแล้วนะฮะคราวนี้ในฝั่งของภาพมันนะครับภาพ week เนี่ย ดาวโจนส์เป็นไงบ้างนะครับดาวโจนส์ในภาพ week นะ อาทิตย์ที่แล้วก็ปิดลงมาจ่อนะครับก็ยังไม่เบรกแบบสมบูรณ์แบบนะแต่เกิดมีการเบรกลงมาเนี่ยจะทำให้ ทำการเบรกทฤษฎี Dow Theory ก็คือ break low ก่อนหน้าลงมาแล้วนะครับในฝั่งดาวโจนส์ดังนั้นเนี่ย week เนี้ยเป็น week ที่เราควรจะต้องจับตาดูให้ดีนะครับในฝั่งของ NASDAQ นะครับดูภาพ week นิดนึงก็ยังดูลักษณะเป็นการปรับตัวเป็น uptrend อยู่นะยังไม่มีอะไรให้เห็น ที่ต้องกังวลมากเท่าไหร่นะครับในฝั่งของ NASDAQ นะครับทองคำนะฮะ มีการปรับตัวนะ เบรกนะตัว แนว trend line ตรงนี้ลงมาละแล้วก็ไหลลงมานะตอนนี้เหมือนอยู่ในขา A นะครับตอนนี้กำลังทำการ corrective ขึ้นไปเป็นขา B อยู่นะครับสำหรับทองคำเนาะน้ำมันนะฮะ อ่าวิ่งอยู่ในกรอบมาระยะหนึ่งละ ก็เป็นกรอบสี่เหลี่ยมตรงเนี้ยที่ยังวิ่งยื้อๆกันอยู่นะครับยังไม่เลือกทางสักทีนะครับในฝั่ง Bitcoin นะครับอ่าเรามาคุยกันลึกๆนะตอนนี้เรามองกันสามรูปแบบนะครับซึ่งเป็นรูปแบบที่ เอ่อ bearish ด้วยหนึ่งนะครับ แล้วก็ bullish เนี่ยทั้งหมดสองนะฮะ อันแรกเลยนะที่เราจะมาคุยกันอ่ะดูก่อนเลยนะครับ อันนี้คือรูปแบบที่ค่อนข้าง bullish เนาะ อ่ามีการปรับตัวขึ้นมา wave หนึ่งนะครับ ลงมาสองใช่ไหม ขึ้นสามไปละ ย่อสี่มาค่อนข้างครบละ ตอนนี้กำลังอยู่ในขาห้าที่เป็นห้าขยาย ก็คือเป็นห้าที่จบหนึ่งไปแล้วตรงนี้ อ่าให้เพื่อนดู zoom in นะ ห้าที่ขึ้นมา test นะ ตัว strong resistance หรือว่าแนวต้านที่ค่อนข้างแข็งแกร่งทางด้านจิตวิทยาเนี่ย test ขึ้นมาละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนี้ ห้า ขึ้นไปละ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว zoom in เข้ามาอีกนะ คราวนี้ทำการย่อจบไปแล้วตรงนี้ ลงมาซิกแซกนะ A ขึ้น B ลง C มาละ ตรงนี้ห้าขานะ เห็นค่อนข้างชัดเลย ตรงนี้ก็ค่อนข้างชัดเหมือนกัน รวมกันเป็นสามขานะครับ ค่อนข้างชัด ขึ้นมาเป็นหนึ่งย่อยอยู่ อ่ะย่อมาเป็นสองไปละ แล้วก็ทำการฟอร์มตัวกำลังขึ้น wave สามตรงนี้ ซึ่ง pattern นี้เนี่ย มันจะเบรกนะ หรือว่าเขาเรียกว่าปัดตกเนี่ย ถ้าเกิดมีการเบรกหลุดด้านล่าง สองหมื่นสามพัน เบรกหลุดลงไป อันนี้เราจะปัดตกไป อันนี้คือ pattern แรกนะครับ ซึ่งพอขึ้นสามปุ๊บ ย่อลงมา หรือว่า sideway ข้างเนี่ย เกิดการลังเลเกิดขึ้น แต่ขึ้นไปจ่อแนวต้านตรงนี้ละนะครับ จ่อแล้วก็ลังเลลงมาแบบไม่ได้แรงมากนะครับ แล้วก็เบรกขึ้นต่อเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการเบรกตัวแนวต้านที่มันขึ้นมาจ่อหลายครั้งละ ตรงนี้เป็น triple top ไปแล้วใช่ไหมหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง ที่จริงเนี่ยควรจะต้องลงแรงๆไปละ แต่ขึ้นมาจ่ออีก อันนี้ก็คืออาการไม่ค่อยดีสำหรับคนที่มีการ short นะ มีโอกาสที่จะเบรกเยอะนะครับ อันนี้คือ pattern แรกค่อนข้าง bullish เลยนะฮะ คราวนี้มาดูในฝั่งของ pattern ถัดมานะที่จะมาคุยกับเพื่อนนี่ อันนี้จะเป็น pattern ที่ค่อนข้าง bearish หน่อยนะครับ สลับกันเนาะ อ่าขึ้นมาเป็นหนึ่งแล้วเหมือนกันนะครับ จบไปละ ตรงนี้จบไปละ ขึ้นมาเป็นหนึ่งย่อสอง ขึ้นสาม ตรงนี้ชันๆนะ ขึ้นชันๆใช่ไหม ย่อลงมาเป็นสี่ซิกแซกนะครับ ขึ้นห้า ห้าขาจบไปละตรงนี้นะครับ อันนี้คือ wave หนึ่งใหญ่ ในรอบนี้ขึ้นมาเป็นหนึ่งใหญ่จบไปละนะครับ ตอนนี้เรากำลังเจอในฝั่งของขา A อยู่ ซึ่งขา A ตรงนี้มันจะต้องมีทั้งหมดห้าขาย่อยด้วยกันนะ ก็จะต้องมีลักษณะแบบนี้ ลงมาตรงนี้เป็นหนึ่งนะครับ ขึ้นมาเป็นสองนะฮะ ลงเป็นสามนะครับ ไซส์เป็นสี่ ลงห้าตรงนี้ ตรงนี้คือจบขา A แล้วก็ corrective ขึ้นมาเป็น B แล้วก็ลง C ไปลึกๆเลยนะครับ ซึ่ง pattern เนี้ยเรามองจากในฝั่งของ Fibo ใช่ไหมที่เป็นแนวรับเนี่ย มันก็จะมี ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด นะครับ แล้วก็ ศูนย์จุดเจ็ดแปดหก กันเท่านี้ อ่าสอง สองแนวรับที่ เเขาดูกันแล้วก็เป็นแนวรับทางด้านจิตวิทยาที่คิดว่าเป็นจุดเก็บของนะครับแถวนี้ก็คือลงมาเป็นซิกแซกอะจบขาหนึ่งแล้วก็ต้องเจอลักษณะ wave ซิกแซก ทิ้งของลงมาเป็น C แถวๆนี้ นะครับอาจจะแบบจบเร็วหน่อยหรือว่าจบแบบยืดหน่อยก็ได้นะครับไม่เกินนี้ แล้วก็ไม่ควรหลุด ตรง low ล่างนะครับแล้วก็มาฟอร์มตัวในฝั่งของ wave ขึ้นไปเบรกแถวประมาณ สองห้าหนึ่ง สองห้าสามแถวๆนี้ใหม่ นะอันนี้คือ pattern ที่สองนะอ่ะคราวนี้เรามาดูอีก pattern หนึ่งนะที่ผมคิดว่าน่าสนใจเลยและคิดว่าเพื่อนๆน่าจะไปเป็นไอเดียได้ส่วนตัวผมก็นั่งดูเมื่อกี้เนาะแล้วก็มี pattern เนี้ยที่ดูว่าน่าจะเข้ากรอบ ในการเทรดของเราเหมือนกัน ก็คือการเกิดลักษณะของ running flat นะครับ running flat ในที่นี้ก็คือขึ้นมาแล้วเนี่ยขึ้นมาแล้วนะครับขึ้นมา หนึ่ง สอง สาม นะครับ สี่ ห้า จบไปแล้วตรงนี้ แล้วก็ทำ running flat อยู่ก็คือ flat เนี่ยมันจะมีลักษณะของโค้ดรหัสคลื่นเนี่ยที่เป็น สาม แล้วก็ สาม แล้วก็ ห้า แต่ไม่ break low ตรงนี้ นะครับอันนี้ผมเลยมองว่ามีโอกาสที่จะเกิด running flat ค่อนข้างเยอะเลยนะฮะซึ่งตรงนี้สามขาไปแล้วขึ้นมาเป็นสามขาละแล้วก็ลงมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า รออีก ชุดหนึ่งที่จะออกข้างนะครับแล้วครบห้าขา พอครบห้าขาไม่ break low ตรงนี้ มันจะเกิดการ bullish ที่ค่อนข้างหนักมากๆก็คืออาจจะมีโอกาสนะที่จะเบรกขึ้นไปแบบ สามหมื่นห้าพัน สี่หมื่น เลยนะครับถ้าเกิดเป็น pattern นี้นะ ซึ่งเป็น pattern ที่ค่อนข้าง bullish เลย นะครับเราต้องรอดูนะว่าถ้าเกิดตรงนี้วิ่งมาเป็นห้าขาแล้วนะครับไม่มีการ break ตัว low ตรงนี้ สอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สามแถวๆนี้ซึ่งเป็น low ที่ค่อนข้างสำคัญเลยนะ ในภาพ day เราก็ดู low นี้ใช่ไหมในภาพเอ่อ day อะในภาพ day เราดูนะดูเหมือนกันถ้าเกิดเราเทรดทางฝั่งของ price action เนี่ยเราก็ดู low นี้นะ ว่าถ้ามัน break เนี่ย Dow Theory จะถูกทำลายใช่ไหมคือการยก low ขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยยก high ขึ้นมาเรื่อยๆจะถูกทำลายนะครับแล้วในภาพ week เนี่ยเราก็ดูเหมือนกัน อาทิตย์ที่แล้วที่เราได้มีการพูดคุยกับเพื่อนไป นะครับว่า week ที่ผ่านมาเนี่ยนี่มันกดลงมาแล้วมันก็ไม่ทะลุเห็นไหมอันนี้คือในภาพ week นะในภาพมันเนี่ย แนวรับตรงนี้ก็ค่อนข้างสำคัญเหมือนกันนะก็คือเป็นแนวรับที่มัน break zone ขึ้นมาแล้วเนี่ยไม่ควรหลุดอะลงไปเล่นแถวประมาณสองหนึ่งสามหรือว่า สองหมื่น อะไรเงี้ยไม่ควรหลุดลงไปแล้วถ้าหลุดลงไปเนี่ยอาการในภาพมันก็จะดูไม่ค่อยดีเหมือนกัน นะครับดังนั้นเนี่ย แนวรับแถวๆนี้ ไม่ว่าเราจะมอง pattern ไหนนะครับสอง หนึ่ง เจ็ด สอง หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สามแถวๆนี้โซนเนี้ยนะครับไม่ควรหลุดเลย นะฮะแต่ส่วนตัวเนี่ยผมก็มองค่อนข้าง bullish นะเพราะว่า position ที่เราเปิดไว้อยู่นะครับตอนนี้ก็มีในฝั่ง long ใช่ไหมอ่าก็ใช้ที่จริงใช้ leverage เนี่ยที่เราเทรดประมาณ สิบ เอ็กซ์ เองนะครับแต่นี้ผมปรับเผื่อไว้นะครับก็เปิดไปนะสอง สาม เจ็ดนะครับเปิด long ไปเมื่อวานนะครับแล้วก็มีดาวๆอยู่นิดหน่อยนะเพราะว่าประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะถ้าเกิดเทียบจาก leverage ถ้าเกิดเอ่อ เทียบจากเงินต้นจริงๆเนี่ยก็ราวๆอยู่ที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เอง สามเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ได้เยอะมากนะครับก็เอา บี ซี มาเปิดนะฮะใช้ในฝั่งของสัญญา Coin M นะครับในการเปิด ดังนั้นเนี่ยเวลาเรามี profit เกิดขึ้นเนี่ย เราก็จะได้เป็น บี ที ซี กลับขึ้นมาเลยนะครับอันนี้ก็คือตัว ranking นะตัวระดับระดับนะครับที่เราเปิดสัญญาไว้อยู่ นะฮะโอเค pattern ในการมองเนี่ยเราก็มองประมาณนี้นะครับซึ่งในฝั่งของเอ่อการประกาศนะเดี๋ยวมันจะมีที่ จะประกาศอีกทีนะครับวันศุกร์นะก็คือพรุ่งนี้เราให้เพื่อนดูนะครับว่าตัวเลขที่จะมาประกาศอีกทีนี่วันที่สามนะครับก็คือพรุ่งนี้เนาะตอนช่วงสี่ทุ่มนะครับ ไอ เอส เอ็ม Service พี เอ็ม ไอ นะครับที่จะมาประกาศอีกทีหนึ่งก็อาจจะส่งผลนะให้ตลาดมันเลือก direction นะครับทั้งหมด สาม รูปแบบที่เราได้มีการพูดคุยกันไป แต่ส่วนตัวผมเนี่ยก็คิดว่าอาจจะถ้าเกิดสมมติมัน drop ลงมาก่อนเนี่ยอาจจะมาเกิดลักษณะของ pattern นี้ ก็คือวิ่งเป็น ห้า ขาลงมา sideway แล้วก็ไม่เบรกตรงนี้ หลังจากนี้จะ bullish มากๆนะครับเดี๋ยวเราจะต้องรอดูกันนะอีกประมาณ สามสี่ วันนะครับว่า pattern เนี่ยมันจะออกมาลักษณะของรูปไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันและสรุปเนื้อหาในคลิปนี้นะครับเราได้พูดคุยกันถึงสาม pattern ของ Bitcoin นะครับที่คิดว่าน่าจะเกิดขึ้นได้หลังจากนี้นะครับทั้งสอง bullish แล้วก็หนึ่ง bearish นะครับอาจจะมีการเลือกทางเนี่ยอีกประมาณ สามถึงสี่ วันนะน่าจะมีการเบรกเกิดขึ้นนะครับแนวรับแนวต้านที่เป็นจุดที่ตัดสินใจเลยนะก็คือแนวรับ สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อย นะครับแล้วก็แนวต้าน สองหมื่นห้าพันสองร้อย นะครับแถวๆนี้ถ้าเกิดมีการเบรกขึ้นมา pattern มันจะเริ่มชัดเจนมากขึ้นก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตเพื่อนๆอีกทีถ้าใครที่ชอบคอนเทนต์ของเราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่งคริปโตเคอเรนซีและก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ